สวัสดีครับ พบกับเราช่องกะโหลกกะลาปลากระแป๋งเช่นเคยครับ วันนี้เรามาพบกับน้องนำโชคและน้องสโนว์กันนะครับ วันนี้น้องสองตัวซนมากเลย เดี๋ยวคุณแม่ออกมาจากห้องน้ำคุณแม่ดุแน่ เรามาดูกันนะครับว่าน้องจะมี acting หรือเถียงคุณแม่ไหม เวลาโดนดุ ดูนะครับ มันจะรู้สำนึกไหมแม่เขาเริ่มบ่นครับ เพราะว่าปูแผ่นฉี่ให้ก็ชอบทำแผ่นฉี่เต็มเลยครับ ย้ายแผ่นกันครับ นี่โดนด่าตาปิบๆครับ นำโชคเรา นี่ โดโดนด่าสลดครับทำหน้าสลด ใช่ไหมสโนสลดไหม
ไอ้ปูตรงนี้ไปฉี่ตรงนู้น ปูตรงนู้นมาฉี่ตรงนี้ รู้ไหม คนเก็บมันเหนื่อย
เออ
ไม่ต้องทำเป็นหลับ ไม่ต้องทำเป็นหลับ
ใครจะบ่นก็ไม่รู้นะ หลับดีอะ
ฟังเลย มันใช่ไหม ไม่ต้องมองหน้า ไม่ต้องมาอืออาอืออาอะไรเลย ให้ฉี่ตรงไหนเนี่ย ฉี่ตรงนั้นก็มาฉี่ตรงนี้ พอมาปูตรงนี้ก็ไปฉี่ตรงนั้น ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่
สนไม่สนดูหน้า
ฮะ
หน้าจะหลับ
หน้ารีบากทำเป็นหลับ เพิ่งจะตื่นจะหลับอะไรนะ ฮะ เพิ่งจะตื่นมานี่เมื่อกี้เองนะ
โดนด่า
จะหลับอะไร
โดนด่ารับไม่ได้ครับ ใครบ่นใครบ่น
ฮะ เนี่ย เราอะฉี่ตรงไหน แม่ให้ฉี่ตรงไหน ทำเป็นหลับนะ ทำเป็นไม่สนใจมึน
เออเออโดนด่า
อ๋อ
โอ้ยด่าแล้วอ้อนครับ
อ๋อ เหรอใช่เหรอ หนูไม่ได้ฉี่
ฟ้อง
ใครฉี่ พี่ธโนฉี่ใช่ไหม อ๋อ
ฟ้อง
พี่ธโนฉี่
ฟ้อง
เราฉี่ใช่ไหม ใช่ไหม เราฉี่ เราไม่ได้ฉี่ นี่น้องฉี่ใช่ไหม อ๋อ นำโชคฉี่ อ่าเออ มันฉี่ อ๋อ มันฉี่ ใคร ใคร ตัวไหนฉี่ ตัวไหน ตัวไหน
โนอาสโนอา
พี่ธโน ใครใครฉี่บอกมา
สโนอา
เราใช่ไหม เราฉี่ใช่ไหมงั้นกัดจูก็ได้ไงล่ะ กัดไข่ก็ไม่ได้นะ เราเนี่ย ใครฉี่ อ๋อ นี่ ตัวนี้ อ๋อ
อย่าบ่นอย่าบ่นจะนอน
อืม
ปูไว้ฉี่ใคร
ใคร
ดมที่ของใคร
ไหน ของใคร แม่กำลังจะปูใหม่ อันใหม่ แม่กำลังเช็ดเนี่ย เราใช่ไหม เราใช่ไหม บอกมาซะดีๆ ฮะ ใช่ไหม นี่ นี่เขาชี้เรานี่เขาชี้เรา เขาชี้ว่าเรา ก็เนี่ยเขาชี้เราอ่ะ
เถียงเถียง
ใช่ งั้นใช่เนี่ย เถียงอันนี้ใช่แน่นอน ใช่ ใช่งั้นแสดงว่าเรา หรือเราใครใคร โน่นนะชี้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 น้องอ่ะน้องเป็นคนฉี่ไว้ใช่ไหม
สโนใครฉี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ฉี่นี่ไง
นี่ นี่ อ๋อ
ไอเนี่ยฉี่อ๋อนี่
อ๋อ เขาฉี่ อ๋อเราเหรอ เราเองอ๋อเราฉี่
อ้าวอะไรล่ะเราเราฉี่ด้วยไหมเราฉี่ด้วยไหมฮะ
แล้วแล้วใครเป็นคนกัดปลา ใครเป็นคนกัดปลาหางขาดเนี่ยแม่ไม่อยู่แป๊บเดียวเนี่ยฮะ เราใช่ไหมกัดปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยใคร ใครทำ
หนู
ใครกัด ยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมา ใคร หนูเองเหรอหนูทำ เนี่ยไส้แตกเลยเนี่ย ซื้อมาไม่กี่วันเอง ฮะ
อ๋อหนูรำคาญแม่บ่น
ไส้นี่เนี่ยแตกเลย
นี่มันบอกว่ารำคาญ
นะ
ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้วไปไหนไปไหนสะกิด เรียกกลับมานี่มานี่แบบนี้
นะ นะอ๋อเรา
มาโดนฟังบ่นแม่บ่นด้วยกัน
เรานั่นแหละใช่ไหมใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ของน้องสโนว์และก็น้องนำโชคครับสวัสดีครับ